สถานการณ์น้ำโขงอำเภอเขมราฐครับ วันที่ 17 เดือนกรกฎาคม 2567 พี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับ ฝนตก 2-3 มื้อพายุเข้า น้ำโขงขึ้น เกือบล้นบันไดแล้วครับ ขึ้นมา หลายครับ ฝนตกแฮง 2-3 มื้อครับพี่น้อง น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง ขึ้นเร็วแฮงครับ